ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับผมนะครับในช่อง Lek PhraMai นะครับ รีวิวรุ่นนี้เลยนะครับ นี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ เป็นมหาเวทนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ2563ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน นี่นะตัวกล่องจะเป็นประมาณนี้จะมีโลโก้ อะไรวะเนี่ย มองไม่ค่อยชัดเลย ตัวกล่องจะเป็นประมาณนี้ ด้านในจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ นี่สีนี้แล้วครับผ้ากำมะหยี่สีนี้นะ โอเคมาชมตัวเหรียญ นี่นะครับตัวเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ ผมว่าเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นผู้จัดสร้างเดียวกันกับมนต์พระพายนะครับ นี่ตรงนี้เขาจะตอกว่าดอเด็กนะครับ จะตอกดอเด็กตอกเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะ แล้วก็จะรันหมายเลขอยู่ฝั่งนี้นะครับ785นะครับน่าจะเป็น789นะ จะได้มีราคาพุ่งขึ้นไปอีกนะ ดูนะครับ อย่างสวยครับเพื่อนๆอย่างสวยเลยนะ ผมบอกได้เลยรุ่นนี้ เขาเล่นหากันอยู่นะเขาเล่นหากันไม่ต่ำกว่าเนี่ยเนื้อเนี่ยอย่างมากก็ต้อง หลักพันนะครับหลักพันขึ้นนะเพื่อนๆถ้าเลขสวยๆนะ1,500 1,000เกือบ 2,000 แน่นอนครับเพื่อนๆนะ กล้องมาส่องให้ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูใบหน้าหลวงพ่อกันเลย นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ดูนะครับเส้นเกศาหลวงพ่อนะ เห็นไหมครับ ความคมของเหรียญนะครับนี่ดูกระหนก ดูนะครับ ดูความคมๆนะครับ นี่ ดูเส้นจีวรนะครับดูนะครับเส้นสายเส้นจีวร คมๆครับเพื่อนคมๆเลยนะ รุ่นเนี้ยไม่ดังไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับรุ่นเนี้ยดังแน่นอนนะครับไปหาเก็บกันมาไว้นะครับเพื่อน ไอ้ที่จริงแล้วผมมีอยู่2เหรียญนะเนื้อซาตินเหมือนกัน แต่เหรียญนั้นจะเป็นลงยานะครับ เหรียญนั้นจะเป็นลงยานะ จะเป็นลงยาซุ้มนะครับ เป็นลงยาซุ้มลงยาขอบนะครับ นี่ครับมหาเวทนะครับนี่ ดูนะมหาเวทมีเป็นเขี้ยวนะเห็นเขี้ยวเห็นอะไรหมดเลยนะ นี่มหาเวทนะครับ เขียนอยู่ด้านบน ดูความคมคมครับดูความคมความรายละเอียดนะครับ นี่ราหูนะครับดูนะครับ สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ ดูเลยนะครับนี่หน้าของราหูนะครับ นี่หน้ามหาเวทนะครับ ดูนะครับ ผมไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะครับเหรียญนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ามันสวยจริงๆครับเพื่อนๆสวยจริงๆนะครับเพื่อนนะ ไปหาเก็บกันมาไว้นะครับ เนื้อล่างก็แพงได้นะครับเพื่อนๆเนื้อล่างก็แพงได้ เอาสิครับดูดิ สวย งดงามแท้ๆเลย เป็น รู้สึกว่าผู้จัดสร้างนี่จะเป็นของพี่เอกเมืองเหนือนะครับ สวยงามครับสวยงามสวยสวยสวย ก็คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ ขอคนละ1ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์แค่นั้นเองนะครับคงไม่หนักหนาอะไรมากเนาะ โอเคครับผมครับ